กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของเราในวันนี้แล้วค่ะ
ครับ
ช่วงที่ สี่ ของเรานะคะโปรช็อปนั่นเองเป็นโปรท่านใดนะคะมาแนะนำกัน
ใช่แล้ว วันนี้จะเป็นโปรนบกับโปรเชนนะครับ
อืมมา
จะมาแนะนำอุปกรณ์อะไรเนี่ยนะฮะเราต้องไปติดตาม
จะน่าสนใจยังไง
ใช่ เอาไปช่วยอะไรได้บ้างเนี่ย
ค่ะ
ไปติดตามพร้อมๆกันเลยครับ
ติดตามกันเลยดีกว่าค่ะ
ต้อนรับท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่วงของ Pro Shop ครับวันนี้ผมอยู่ที่สนามกอล์ฟวินเทจกอล์ฟคลับนะครับอยู่กับโปรนบนพกุลวงหล่อครับผม
สวัสดีครับโปรเชนครับ
สวัสดีครับโปรนบวันนี้เราสองคนมากับอุปกรณ์กอล์ฟนะครับก็จะมานำเสนอเรื่องของอุปกรณ์แต่เป็นเรื่องที่
อืม ครับ อืม
simple มากเลยโปรนบหลายๆคนรู้อยู่แล้วนะครับก็คือเรื่องของการเลือกเหล็กนั่นเอง
อืม ใช่ครับ แต่ว่าเป็นเรื่องที่ simple ที่ง่าย แต่ว่าสำหรับนักกอล์ฟมือใหม่ หรือว่าผู้ที่เพิ่งจะเริ่มเข้ามาสู่กีฬากอล์ฟเนี่ยอาจจะยังไม่ทราบนะ
ครับผม ครับผม
ซึ่งเป็นข้อมูลที่ควรจะรู้ไว้นะก่อนที่จะเข้ามาสู่กีฬากอล์ฟแล้วก็พื้นฐานในการเลือกเหล็กเนี่ยทำยังไงแต่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาเจาะลึกในเรื่องของเหล็กโดยเฉพาะเลย
อืม ใช่ครับผม ถูกต้องครับ ใช่ครับ
นะ เป็นเรื่องอะไรครับโปรเชน
เป็นเรื่องของเหล็กใบใหญ่ๆแบบนี้นั่นเองครับหรือที่เราเรียกว่า
อืม
gravity นะครับเหล็กเหล็กลักษณะหัวใหญ่ๆที่เราแบ่งแยกเหล็กส่วนมากก็มีหลายแบบเลยนะครับปนพแต่ว่าที่เราเห็นกันหลักๆในตลาดเนี่ยแบ่งเป็นสองอย่างคือ
อืม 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 ใช่ครับ อืม
gravity back เหล็กที่หน้าใหญ่ๆแล้วก็
อ่า
มีข้างหลังแบบนี้นะครับ
ใช่ครับ
กับอีกแบบหนึ่งที่โปรส่วนมากจะชอบใช้หรือมือซิงเกิลจะชอบใช้คือใบเบส
อืม ใช่ ที่เรามาเริ่มที่เหล็กใบใหญ่ก่อนนะ
ครับผม
อ่า ลักษณะของเหล็กใบใหญ่เนี่ยที่เห็นได้ชัดเลยเนี่ยคือตรงโซเนี่ยหรือว่าตรงตรงที่ฐานของด้านล่างของเหล็กเนี่ยจะหนา
ถูกต้องแล้วครับคุณนพ
นะครับ เพื่อทำให้ตีได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วข้างหลังเนี่ยที่บอกว่า
ใช่
gravity back เนี่ยก็คือจะมีมีช่องข้างหลังออกมา
ครับผม มีเว้าๆครับผม
อ่ามีวอลออกมานะครับ แล้วก็เท่าที่เห็นนะส่วนใหญ่เหล็กที่เป็นใบใหญ่อย่างเนี้ย
ครับ
วัสดุเหล็กที่ใช้จะเป็นเหล็กแคส
ครับผม
อ่า หรือที่เป็นเหล็กเนื้อแข็งขึ้นมาหน่อย
อืม
นะครับ ข้อดีคืออะไรครับโปรเชน
ข้อดีนะครับของเหล็กพวกนี้คืออย่างแรกเลยที่ผมชอบมากคือตีได้ระยะนะครับ
อืม อ๋อ แน่นอน
ระยะไกลกว่าเหล็กที่เป็นใบเบสแน่นอนนะครับก็คือ
ทำไม ทำไมถึงไกลล่ะ
ด้วยความที่หัวมันใหญ่กว่าแล้วก็ sweet spot กว้างกว่า
อืม ครับ
หน้าใหญ่กว่าก็สามารถทำให้ตีได้ไกลกว่าและที่สำคัญเลยคือเรื่องของ
อืม อืม
sweet spot ด้วยครับนพด้วยความที่ใบใหญ่เนี่ยแล้วก็มันเป็นเรื่องของจิตวิทยาด้วยนะ
อืม ครับ อืม
จริงๆ sweet spot เนี่ยเขาอาจจะกว้างกว่ากันไม่มากหรอกแต่ว่าด้วยความที่พอเราเห็นว่าหน้าใหญ่กว่าใบเบสแล้วเนี่ยพอเราเห็นปุ๊บมันรู้สึกว่าตีได้ง่าย
อืม อืม อืม
อย่างผมเนี่ยพอไปตีเหล็กใบเบสกับเหล็กอันนี้เนี่ยจะรู้สึก
ครับ อืม อืม
ทางๆที่โดน sweet spot เหมือนกันนะแต่รู้สึกว่าอันนี้ตีง่ายกว่ากันเยอะ
อืม อืม เป็นเรื่องของจิตใจด้วย
ใช่นะครับนอกจากที่มันสามารถตีได้ง่าย
นะ
sweet spot ใหญ่ก็ยังเป็นเรื่องของจิตใจเหมือนกับการสะกดจิตตัวเองว่ามันตีง่ายตีง่ายตีง่ายก็ตีง่ายด้วยแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเหล็กแบบนี้เนี่ยโดยเฉลี่ยแล้วนบระยะจะตีไกลกว่าเหล็กที่เป็นเหล็ก
อืม ครับ อืม อ๋อ ครับ อืม
forged หรือว่าเหล็กที่มันเป็น
อืม
blade เนี่ยประมาณสิบหลา
อืม อื
ครับผม
ม นะครับ แล้วก็เหล็กพวกนี้เนี่ย ส่วนใหญ่แล้วก้าน ก้านที่ออกมาก็จะเป็นก้านที่อาจจะไม่ ไม่ได้โหดร้ายนัก ไม่ได้แข็งมากไม่ได้หนักมาก
ใช่ครับผม
ก็ทำให้
เต็มที่คือก้าน S นั่นแหละ
อ่าก็
ไม่ถึงกับ X
ใช่ ทำให้ตีได้ ได้ ได้ไกล ได้แน่น
ใช่แต่มันก็มีข้อเสียเหมือนกันครับบนนบเหล็กแบบนี้คืออะไรครับ
อ่า แต่ว่าข้อเสียของมันก็มีไม่ ไม่น้อยนะโปรเชน เหล็กใบใหญ่ๆแบบนี้เนี่ยนะครับ
ครับ
ตีได้ไกลจริง
ครับ
แต่ว่าการควบคุมระยะ อาจจะทำได้ยากนะครับ
ครับผม
ความความสม่ำเสมอในการตีสมมติว่าเหล็กเจ็ดเนี่ยโปรเชนอาจจะตีเหล็กเจ็ดได้ร้อยเจ็ดสิบ
ครับผม
โดนดีๆบางทีอาจไปร้อยแปดสิบ
แค่นั้นเองเหรอครับ อ๋อครับประมาณนั้นประมาณนั้น
อ๋ออ๋อประมาณนั้นประมาณนั้น
ครับผม
โดยอาจจะไปร้อยแปดสิบหรืออาจจะไปร้อยเก้าสิบ
ครับผม
ทำให้เวลาตีขึ้นกรีนเนี่ยเอ่อ error
ถูกต้อง
ทะลุไปอาจจะมีเป็นไปได้
ควบคุมระยะได้ยากครับผม
ใช่กับอีกอย่างหนึ่งนอกจากระยะที่คุมได้ยากแล้วนะครับ การเล่น shape shot การปรุงแต่งช็อตให้ cut fade ให้
ครับผม
draw เนี่ยทำได้ยากขึ้นนะครับเพราะว่าด้วยความที่ที่หน้ามันใหญ่นะครับ
อืม ครับผม
ก็เลยทำให้เวลาที่เราตีเนี่ยนะครับควบคุมทิศทางได้ยาก คือตีตีให้โดนเนี่ยไม่ยากหรอก
อืม ครับผม
แต่ถ้าจะบังคับลูกนี้กะบังคับให้ draw บังคับให้ fade จะทำได้ยากกว่าเหล็กใบเล็ก
ถูกต้องครับและอีกอย่างหนึ่งคุณนพที่เราประสบปัญหากับเหล็กที่เป็น
อืม ครับ
gravity back ใบใหญ่ๆแบบนี้คือในขณะที่เราตีเข้าไปใน
อืม
rough
ครับ
ด้วยความที่เหล็กมันใบใหญ่คุณนพเมื่อมันเจอมันเมื่อเมื่อเวลาที่เราตีเข้าไปใน
อืม
rough
ครับ
แปลว่ามันจะต้องเจอหญ้าใน rough เนี่ยเยอะกว่าเหล็กที่มันเป็นใบเบร
อืม อ่า แน่นอน
และด้วยความที่มันไม่ได้คมครับใบมันใหญ่ๆก็สามารถทำให้ขุด
ครับ อืม
rough เนี่ยยากกว่า
อืม
ตีออกจาก rough เนี่ยยากกว่าแน่นอนเพราะฉะนั้นใบเบรกก็จะได้ภาษีในเรื่องของ
อืม
การตีใน rough ด้วย
ใช่นะครับนั่นก็คือเรื่องของเหล็กใบใหญ่ละ ก็มาพูดถึงเหล็ก forged หรือว่าเหล็กที่เป็น blade ก่อนนะครับเหล็กที่เป็น
ครับผม
blade เนี่ยลักษณะก็จะคล้ายๆกับเวจที่ที่โปรเชนถืออยู่ คือเป็นลักษณะแบบเหล็กตันเหล็กเหล็กชิ้นเดียวเลย
ครับผม ใช
นะคือ่จะเป็นจะไม่มีร่องข้างหลังเหมือน gravity back นะครับ
ถูกต้องใช่ครับ
แล้วก็เนื้อเหล็กส่วนใหญ่ที่ใช้เนี่ยจะเป็นเหล็กเนื้อนุ่มเหล็ก forged
ใช่เหล็ก forged จะนุ่มกว่าเหล็ก
อืม
cast นะครับ cast จะเป็นเหล็กที่แข็งกว่า
ใช่ ใช่ครับเพราะฉะนั้นคุณสมบัติตรงนี้เนี่ยนะครับก็มีข้อดีหลายอย่างนะคือจะเหมาะกับนักกอล์ฟที่มือดีๆหน่อยนะเล่นมาสักพักหนึ่งนะสิ่งที่ได้ชัดๆเลยหนึ่งคือความรู้สึก
ครับผม ครับ ครับผม อืม
ความรู้สึกในการตีเนี่ยแน่นอนว่าถ้าตีไม่โดนเนี่ย
ครับผม
ความรู้สึกคือจะจะไม่ดีแน่นอน เพราะมือจะสั่นมือจะเจ็บนะครับเพราะไม้ไม้จะมีการสั่นในขณะปะทะลูก
อืม ใช่ครับ
แต่ว่าสำหรับนักกอล์ฟที่ฝีมือดีขึ้นมาหน่อยสามารถตีเข้า
ครับ
sweet spot ได้สม่ำเสมอเนี่ยการตีเหล็ก blade การตีเหล็ก forged เนี่ยนะครับจะทำให้ความรู้สึกว่านุ่มมือนะแล้วก็ feeling จะอยู่ที่ลูกนานขึ้น
ถูกต้อง ใช่ครับ
นะครับ อันที่สองการตีเหล็ก blade หรือเหล็ก forged นะครับจะสามารถที่จะควบคุมระยะทางได้สม่ำเสมอมากขึ้นอ่าคือ
อืม
error หน้าหลังเนี่ยจะน้อยมาก
ครับผม
อืมบวกลบเนี่ยอาจจะไม่เกิน ห้า หลา จะต่างกับเหล็กที่เป็นเหล็ก
อืม
cast แล้วก็เหล็กใบใหญ่เนี่ย error จะสัก สิบยี่สิบ หลาได้
ครับผม
ข้อที่ สาม ที่พูดไปเมื่อสักครู่แล้วสามารถที่จะปรุงแต่งช็อต
ครับผม
shape shot เนี่ยทำได้ง่ายนะ
อืม
ครับด้วยความที่หน้าเหล็กอย่างเงี้ยคือจะไม่มีร่องข้างหลัง หน้าเหล็กตรงนี้จะบางหน่อยนะดังนั้นเราสามารถที่จะ
ครับ อืม
control คือต้องใช้ฝีมือในการตีเยอะขึ้น
ใช่
นะครับ แต่ว่าสามารถทำได้ง่ายกว่าเหล็กที่เป็นหน้าใหญ่
ใช่ครับแล้วก็ที่สำคัญไปตีใน
นะครับ
rough อะไรเนี่ยด้วยความที่มันคมเนี่ยด้วยความที่เป็น
อืม อืม
blade นะครับก็สามารถกัดหญ้าอะไรได้ค่อนข้างง่ายด้วย
ครับ แต่ข้อเสียก็มีใช่ไหมพี่เชน
ข้อเสียก็มีครับอย่างที่เรารู้กันครับว่าเหล็กเบรดตีได้ยาก
อืม ครับ
ซึ่งต้องขอบอกท่านผู้ชมก่อนว่าบางคนเนี่ยรู้สึกว่ามีอัตราตัวตนเยอะเราเป็นนักกอล์ฟฝีมือดีจำเป็นไหมว่าเราจะต้องตีเหล็กเบรด
อืม อืม ครับ อืม
ไม่แน่เสมอไปนะเพราะผมบอกตรงๆนะครับผมตีเหล็กที่เป็น
อ่าใช่
gravity back หน้าใหญ่ๆเนี่ย
อืม
มาประมาณเจ็ดปีแล้ว
อืม
และไม่เคยคิดจะตีเบสเลยเพราะรู้สึกว่ามันตียากนะครับทั้งๆที่ก็
<laughs> อืม
ก็ เป็นโปรนะแต่ก็ไม่เคยคิดนะว่าจะตีเหล็ก
อ่า คือโปรเชนเนี่ยตัดตัดความรู้สึกที่ว่าจะต้องใช้เหล็ก
เบรด
blade เพราะว่าเราเป็นโปรออกไป
ใช่ครับ ใช่ครับแล้วก็รู้สึกว่ามันถ้าเราไม่แบกว่าเราเป็นนักกอล์ฟที่มีฝีมืออะไรนะก็รู้สึกว่าเหล็กแบบนี้มันก็ตีง่ายแหละ
อืม อืม ครับ อืม
ในขณะที่เราไม่ซ้อมเหล็กที่มันเป็น gravity back ตีง่ายกว่า
เรียกได้ว่าเป็นกำแพงของความคิดใช่ไหมฮะ
เป็นไปได้ครับคุณนพคือแต่ว่าถ้าเราไปดูกันจริงๆนะคุณนพนักกอล์ฟเดี๋ยวนี้นะ
<laughs> อืม ครับ อืม
ที่เป็นนักกอล์ฟในทัวร์โปร
ครับ
ก็หันมาสนใจใช้เหล็กที่เป็น gravity back เยอะเหมือนกัน
อืม
ยกตัวอย่างง่ายๆ อย่างรอดี้เมลอยเนี่ยเป็นเหล็ก blade ทั้งชุดนะ
ครับ อืม ครับ
แต่เหล็ก สี่ ของเขาเนี่ยเป็นเหล็ก
อืม
gravity back หน้าใหญ่แบบนี้ไทเกอร์ก็เหมือนกันใช่ครับ
อืมเฉพาะเหล็กสี่ อืม
ส่วนไทเกอร์เนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นเหล็ก สามก็เป็นเหล็กที่มี
ครับ
gravity back
อืม
เพราะฉะนั้นเขาดีไซน์มาเพื่อเหล็กยาวเนี่ยเขา
อืม
นำมาเพื่อให้เขาตีได้ง่ายเหล็กยาวเขาต้องการตีให้ได้ระยะตีให้ง่าย
ครับ
เพราะว่าเหล็กยาวเขาไม่อาจจะต้องเน้นความแม่นยำเหมือนเหล็กสั้นมากนัก
อืม นะ ก็สามารถที่จะปรับ
ก็เลยปรับ ปรับมาใช้
อ่า เลือกที่จะใช้เหล็กที่ได้ตีง่ายขึ้นนะครับ
ใช่ครับ ถูกต้อง
ครับ อีกอย่างหนึ่งผมลืมบอกไปข้อดีของเหล็กที่หน้าเล็กหรือเหล็ก blade เหล็ก forged เนี่ย
ครับผม
สวยมาก
เออสวยนะหลายคนชอบนะแต่ผมไม่ชอบอ่ะ
<laughs> อ่าความสวยงามนะ ไม่ชอบใช่ไหม
รู้สึกมันคมไปนะบาดบาดตัวไง
แหม
<laughs> ครับผม
<laughs> นะครับ ก็เลยใช้เหล็กแบบนี้
ใช่เราสองคนก็ใช้เหล็กไม่เหมือนกันนะครับมันก็อยู่ที่อย่างแรกคืออยู่ที่รสนิยม
อ่าใช่
ว่าเราชอบแบบไหนอยู่ที่
ใช่
feeling เราจับแล้วเราชอบแบบไหนเราตีแบบไหนได้ดีกว่ากันนะครับ
ใช่ครับ ครับ
เราลองไปเลือกใช้ดูนะครับคุณอ๊อฟแล้วก็ถ้าท่านผู้ชมมีเหล็กที่อันนี้อยู่แล้ว
อืม อืม
ผมว่าแนะนำว่าอยากให้ลองไปตีเหล็กอีกแบบหนึ่ง สมมุติถ้าท่านตี blade อยู่แล้วลองไปตี gravity คุณอาจจะชอบมากขึ้น
อืม
หรือว่าถ้าคุณใช้
ใช่
gravity back เนี่ยคุณลองอาจไปตี blade
อืม
คุณอาจจะพบว่ามันทำให้คุณแม่นยำมากขึ้นก็ได้
คืออยากให้ลองหลาย ๆ แบบอะนะแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเลือกดูว่าเราเหมาะกับเหล็กแบบไหน
ถูกต้อง ใช่ครับ
คือได้อาวุธคู่กายมาแล้ว ค่อยไปพัฒนาฝีมือก็ยังดี ยังยังไม่สายนะ
ถูกต้องครับผมใช่แล้วครับผม
นะครับ ทั้งหมดนี้ก็คือ ข้อมูลจากช่วงโปรช็อปของรายการ Club eighteen ในวันนี้ครับ
ครับ
โอ้โห จบลงไปแล้วค่ะโปรเบน
ก็คือการเลือกเหล็กนั่นเองนะครับให้เข้ากับ
ค่ะใช่ค่ะ
สรีระของที่เราต้องการจะตีนั่นเองครับ
อื ม
คือส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเห็นบ่อยๆนะฮะคือ amateur หรือมือมือใหม่ๆเนี่ย
ค่ะ
ต้องการเหล็กสวยๆผมเข้าใจฮะ ซื้อเหล็ก
<laughs>
blade มาแต่มันตีไม่ได้
อ่า อ่า
นะครับสังเกตนะครับใน European Tour สมัยนี้เนี่ยเขาเปลี่ยนมาใช้เป็น cavity back กันเยอะนะ
ค่ะ
คือคือไม่จำเป็นต้องเป็น blade โดยส่วนใหญ่
อือหือ
นะครับ ใน ยู เอส พี จี เอ Tour เนี่ยจะใช้ blade กันซะส่วนใหญ่ แต่ European Tour เนี่ยเริ่มมาใช้แบบเป็น
อืม
combo set
อือหือ
คือเป็น cavity ก่อนแล้วค่อยมา blade นะครับเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นที่จะต้อง look ดูดีแต่เราตีไม่ได้ เอาเหล็กที่เราตีได้ดีกว่า
<laughs> คือขอเน้นผลงาน
ใช่ครับ
ที่เหมาะกับตัวเองดีกว่านะคะ
ถูกต้อง
ก็นะคะเป็นช่วงของ Pro Shop นั่นเองค่ะ ที่เรามาแนะนำนะคะอ่าเขาเรียกว่าไง อุปกรณ์ดีๆ ให้กับทุกท่านนะคะ
ครับ
เอาละค่ะตอนนี้นะคะมากันที่ข่าว พี อาร์ กันบ้างดีกว่าค่ะ เป็นข่าวจากคุณธนวัฒน์ทรัพย์รุ่งเรืองนะคะ ฝากชวนท่านนักกอล์ฟทุกท่านเลยค่ะ มาร่วมกันพบปะสังสรรค์นะคะ ออกรอบรับประทานอาหารอร่อยๆนะคะ ในงาน พี ดี ที Thailand Amateur Tour สองพันสิบสี่ นั่นเองค่ะ
ใช่แล้วครับ จึงจะมีในวันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมนี้นะครับ
ค่ะ
ที่สนามคัสคาต้านะครับ ราคาทุกอย่างรวมเบ็ดเสร็จเพียง หนึ่งพันเก้าร้อย บาท
อื
นะครับพร้อมลุ้นรับของรางวัลมากมายนะครับ
ม
สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่โทร ศูนย์ แปด ห้า หก หก เก้า สามพัน
ค่ะ
นะครับ ศูนย์ แปด ห้า หก หก เก้า สี่พัน
ค่ะ
หรือดาวน์โหลดใบสมัครได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยแลนด์ วันเดย์ทัวร์ ดอท คอม ครับ
ใช่แล้วค่ะ และก็นี่คือข่าว พี อาร์ ประชาสัมพันธ์ของเรานะคะ ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับท่านใดที่อยากจะมีนะคะข่าว พี อาร์ โปรโมชั่นนะคะ หรือว่าสนามต่างๆนะคะ
ครับ
ที่จะให้เรานะคะ พี อาร์ กันก็ส่งมาได้ค่ะ ที่นะคะอีเมล club eighteen golf at gmail dot com เลยค่ะ
ใช่แล้วครับ แล้วก็อย่าลืมมาคลิกไลค์ของเรานะครับ
ใช่ค่ะ
ใน Facebook นะครับ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช กอล์ฟคลับ เอททีน นะครับ สามารถส่งวงสวิงมาได้นะครับ เราจะมีทีมงานทีมโปรของเราเนี่ย
ค่ะ
วิเคราะห์วงสวิงให้
ใช่ค่ะสำหรับวันนี้ค่ะก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ กับรายการ Club สิบแปด ค่ะ ก่อนจะจากกันไปค่ะ ต้องขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีช้างค่ะ
สนามกอล์ฟ The Vintage Club ครับ
ค่ะ เสื้อผ้าจาก ไนกี้ นะคะ ที่วันๆใส่อยู่ค่ะ แล้วก็เราจะพบกับท่านนักกอล์ฟนะคะ ทุกวันอังคารค่ะ เวลา สี่ทุ่มถึง ห้าทุ่มตรงที่นี่เลยค่ะ Golf Channel ช่อง หกเจ็ดห้า ค่ะ
ใช่แล้วครับ หรือถ้าดูไม่ทันนะครับ รอบแรกเราก็มีรีรันสองรอบด้วยกันนะครับ ในวันพุธเวลา เจ็ดโมงครึ่งถึง แปดโมงครึ่ง และวันเสาร์เวลาบ่ายโมงถึงบ่ายสองโมงครับ
ค่ะ ค่ะ วันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ โปรเบนกับวันวันต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ